แก สิบสองบาท นี่คือ ฉันผัดให้คนทั้งหมู่บ้านกินได้เลยนะ ซอสปรุงรสค่ะ ไม่ตวงไม่ได้นะว้ายไม่ตวงไม่ได้นะว้าย เอาแล้ว อันนี้คือเป็นเมนูที่ทำได้เฉพาะวันที่นายไม่อยู่นะคะ เพราะว่ากลิ่นมันแบบอื้อหือทาดา และนี่ก็คือกะเพราไข่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแคทหิวนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ขออนุญาตเปิดรายการที่ตลาดนะคะ ที่เดิมนะคะ ตลาดฉัตรสาคร วันนี้ก็อารมณ์ดีค่ะ อยากจะกินอะไรแบบแซ่บๆ เป็นเมนูที่แบบให้เพื่อนๆได้เห็นฝีมือการทำอาหารของแคตตี้ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ทำอาหารได้ไม่ใช่เมนูง่ายๆนะ อาหารแบบจริงจังก็ทำได้ใช่วันนี้เราจะทำกะเพราแต่ เราก็ยังคงคอนเซปต์รายการเหมือนเดิมนะคะ ก็คือการ save cost นะคะใช่แล้ววันนี้เราจะทำกะเพราไข่ ซึ่งไข่เนี่ยมีที่ออฟฟิศอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราก็เหลือแค่หาซื้อแค่ตัวกะเพราเท่านั้นเอง เพราะพริกก็มีกระเทียมก็มีนะอ่ะเดี๋ยวเราเราไปร้านเดิมกันเลยดีกว่าค่ะไป เอาละค่ะถึงร้านประจำแล้วนะคะ เจนาผักสดของเรา เอากะเพราไข่ไงคะ
กะเพราขีดละขีดละหกบาทเอาเท่าไหร่ก็ได้
เอาสองขีดก็ได้ค่ะ อันนี้กี่บาทคะเนี่ย
อันนี้สิบสอง
อลังการมากท่านผู้ชมโทษนะคะ แก สิบสองบาท นี่คือ ฉันผัดให้คนทั้งหมู่บ้านกินได้เลยนะ ร้านเดิมนะคะ เจนาผักสดใช่ค่ะ นี่สิบบาท เอาเท่านี้ก่อนค่ะ โอนได้หรือเปล่าคะ เท่าไหร่คะ
เป็นยี่สิบสอง
ค่ะ กะเพราสิบสองบาท เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ออฟฟิศค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในครัวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราต่อเนื่องกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวเราเอาไข่มาเจียวก่อนนะ แต่ว่าจะไม่ปรุงนะคะ เอาล่ะ ก็เดี๋ยวนะ เราไปตลาดมาเนาะกะเพราสิบสองบาทนะคะ แล้วก็ไข่ แต่อันนี้คือซื้อแผงแผงสิบฟองนะหกสิบบาท แค่นี้ เพราะว่านอกนั้นเรามีอยู่แล้วในออฟฟิศนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะเซเว่นเหมือนเดิมสิบห้าบาท นะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเจียวก่อนเลยนะคะ กินคนเดียวอีกแล้วนะคะ นี่เจียวไม่ปรุงนะคะ เพราะเดี๋ยวไปปรุงตอนกะเพรา เดี๋ยวเราเจียวแล้วเราก็จะทอดให้มันแห้งนะคะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้น เพื่อที่จะเป็นชิ้นของกะเพราเราอะ อันนี้กระทะใส่น้ำมันนะคะ โอ้ยังไม่ร้อนนะคะ ข้อเสียเตาแบบเนี้ย คือถ้า คือถ้าออฟฟิศใครมีเตาแบบเนี้ย บอกเลยว่าคือต้องต้องบ่นเหมือนแคทแน่เลย เพราะว่า มันกว่าจะร้อนนะแบบโอ้ย คือเอามือลงไปวางอย่างเงี้ยสักห้านาทีอย่างเงี้ยก็คือมือก็ยังไม่ไหม้ แต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องลองนะคะ นี่แต่ไม่ต้องลองนะคะ ติ้ง อันนี้คือเป็นการเทสว่าร้อนหรือยัง ของแคตตี้นะคะอ่ะร้อนแล้วแหละ ลงเลยจ้า ใช้กระทะแบบ ก้นกว้างๆแบบนี้นิดนึงนะเพราะอยากให้มันแบบว่าแบนๆ กระจายกระจาย ดูสิแก กะเพราเจนาแกสิบสองบาทเยอะมาก เหมือนเห็นแบบว่าแกขายใน ไลน์ แมนด้วยนะถ้าใครอยู่แถวลาดพร้าววังหินนะ เจนาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่ว่าก็คือเจ้าอื่นก็สปอนเซอร์ได้นะคะ <laughs> น้ำมันในนี้ก็คือเราจะเอาไปกะเพราต่อนะคะไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆนี่คือทำกินคนเดียวนะฉันก็ ประมาณนี้ไข่สามฟองถ้าเราซื้อทั่วไปก็เท่าไหร่อ่ะสักยี่สิบบาทปะข้าวสิบบาทแล้วกันอะซื้อข้าวร้านทั่วไปสิบบาท กะเพราสิบสองบาทแปลว่ามื้อนี้ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทก็เท่าไปกินข้างนอกแต่แบบปริมาณไงเราได้ปริมาณ ของกับเนี่ย เยอะตามที่เราต้องการ ขอกลับอีกทีนึงมับว้าย ประเด็น อ่า อันนี้จะขอพักมันไว้ก่อน แล้วเราจะ ตำเครื่องกะเพรานะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ถ้าเกิดว่า เราอยากจะลองทำเมนูกะเพราเนี่ยเราเริ่มที่ไข่ก่อนก็ได้นะ จะได้แบบว่าไม่เปลืองเนื้อสัตว์ เสียทิ้งเปล่าๆถ้าเกิดว่ามันกินไม่ได้นะคะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกะเพรา นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยอันนี้คือเป็นสูตรของดิฉันแล้วก็สูตรที่อื่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะ ใช้แค่กระเทียมกับพริกนะคะ ที่อื่นอาจจะแบบปั่นเอาอะไรเงี้ยแต่ เราไม่มีเครื่องปั่นเล็กมีแต่เครื่องปั่นใหญ่ๆก็เลยจะตำเอาละกันถึงแม้ว่าครกเราจะใหญ่มากใส่ความเผ็ดตามชอบนะคะส่วนดิฉันก็เผ็ดพอดีชอบให้มันแบบว่าแหลกนิดนึงเพราะว่าเรากินพริกในกะเพราไปด้วย เพราะเราเป็นคนแซ่บ นี่ไม่เคยเขี่ยออกเลย กินได้ นะเดี๋ยวกลับมา เปิดไฟแล้วจะเริ่มกะเพราแล้วนะคะขณะที่เรารอไฟร้อนเราก็จะมาหั่นเจ้านี่ให้เป็นชิ้น แบบที่เราต้องการ อ่า ก็หั่นไปเลยเอาตามที่ต้องการแต่ส่วนส่วนใหญ่ก็คือจะหั่นแบบ ให้มันเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ นี่ เหมือนอะไรเหมือนโรตีปะ ชิ้นเหมือนประมาณเหมือนโรตีอู้ยความคมของมีดดิฉันดูได้นะคะจากการที่หั่นไข่ยังไม่ขาดเลยค่ะ เอาละค่ะกระทะร้อนละขออนุญาตเปิดเครื่องไอ้นี่เลย เอาละค่ะกระทะพร้อมละ อ่ะนี่นะ อุ้ย อุ้ย กลิ่น แล้วก็ เอาน้องไข่ลงไปเลยค่ะผัดง่ายๆ ให้พริกกับไข่เนี่ย มันเข้ากัน อ่าน้ำมันหอย <coughs> อุ้ย น้ำมันหอยค่ะ อุ้ย น้ำมันหอยน้ำปลา ซอสปรุงรสค่ะไม่ตวงไม่ได้นะว้ายไม่ตวงไม่ได้นะว้าย เอาแล้วลืมว่าฝามันใหญ่ ซีอิ๊วดำ ความชิบหายมาแล้วค่ะ น้ำตาลค่ะน้ำตาลอุ้ย ใช่น้ำตาลปะเนี่ยใช่แหละ โรยลงไปเลยละกัน ก็น้ำเปล่าค่ะ อ่าเป็นเมนูง่ายๆที่ไม่ง่ายแล้วค่ะตอนนี้ นี่เป็นคนที่ชอบกินกะเพราแบบ น้ำนองๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเมนูที่ทำได้เฉพาะวันที่นายไม่อยู่นะคะเพราะว่ากลิ่นมันแบบอื้อหือ ทุกคนค่ะเราไม่มีสูตรสูตรตวงตายตัวนะคะ ฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่รสมือของใครของมันละกันเพราะเมื่อกี้ก็คือซอสซอสปรุงรสของเราก็คืออลังการนิดหนึ่ง ขออนุญาตชิมนิดนึงเพราะทุกทีเนี่ยเป็นคนที่ทำกับข้าวแล้วไม่ค่อยชอบชิมนะคะ ก็คือทำเสร็จถึงจะรู้เลยว่าเป็นยังไง เอาละนะ อืมอร่อยเฉยเลยนะ คิดว่ามันจะเค็ม แต่เนื่องด้วยซอสปรุงรสอันนั้นมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยเค็มมั้ง ก็เลยกินได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันค่ะทาดา และนี่ก็คือกะเพราไข่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สูตรที่ดิฉันใส่นะคะ ก็เป็นสูตรทั่วไปเลย แต่ว่าก็คือพอเราไม่ได้มีเป็นเนื้อสัตว์เนาะ เราก็ใช้เป็นตัวไข่เนี่ยมากะเพราแทนได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ฝีมือกะเพราของดิฉันอย่างที่บอก ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ทำกับข้าวได้จริงเด้อ ไม่ได้โมเมเด้อ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ยายท่านใดนะคะ ที่มีลูกชายนะคะ ที่จัดฟันใส่แว่นตัวขาวผอมสูงแล้วก็ <laughs> ก็สามารถ inbox มาบอกดิฉันได้ ฉันจะตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็เป็นลูกสะใภ้ที่ดีให้แก่คุณนะคะ เอาล่ะ ขอชิม ขอ ขออีกสักคำ อืม ดิฉันบอกแล้ว ดิฉันทำกับข้าวได้จริง มีอะไรในบ้านเนี่ย ดิฉันก็สามารถหยิบจับมาเป็นกับข้าวได้หมดนะคะ อืม นี่เห็นไหม ดิฉันกินทั้งพริกทั้งแบบกะเพราเลยนะคะ อืม อืม ดีนะคะ อันนี้แตงกวาที่เหลือในตู้นะ อืม มันเข้ากันมาก อร่อยอ่ะ ก็ออกเค็มนิดนึงเพราะว่า ซอสที่ดิฉันไม่ได้ตั้งใจเทให้มันเยอะขนาดนั้น แต่ฉันลืมดูรูมันนะคะอืม อร่อย จอยมาก อืม วันนี้ไม่มีเสียงเจี้ยวเจี้ยวนะคะ เนื่องจากเป็น เป็นช่วงเที่ยงนะคะ ก็น้องๆก็ขึ้นไปทานข้าวเที่ยงกันหมดแล้วนะคะ ฉันก็นั่งฟินคนเดียว เหงาๆอืมคุณผู้ชายท่านใดนะคะ ที่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ ขาด ขาดแม่บ้านนะคะ ที่ภรรยาที่น่ารักที่ทำกับข้าวเป็นก็สามารถ inbox มาหาดิฉันได้ แต่คุณสมบัติของคุณก็คือ หนึ่ง คุณต้องจัดฟันและสอง คุณต้องใส่แว่นนั่นเองนะ <laughs> เอาล่ะ อืมอร่อย อืม เอานะคะ คำสุดท้ายละ อืม อืม ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆเอาไว้หัดทำกะเพรานะคะ ก็ใส่อะไรไม่เยอะมากเนาะนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่ช่อง เก้าสิบห้า Club Entertainment นะคะ รายการแคทหิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันไหนที่มีเมนูที่น่าน่ากินน่ากินทำง่ายๆที่ออฟฟิศนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์อีกละกันนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย
ครับ
โอเค โอ้ย เค็ม เค็มค่ะ ไหนขออีกที ความจริงมึง อีซอสขวดนี้หลายรอบละ ผ่านเราไปทิ้งเลยนะ